สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับวันนี้อยู่ที่ราชบุรี เดี๋ยวจะพาไปดูเมืองโบราณครับ เมืองโบราณครับคูบัวเขาว่าอย่างนั้นนะ ยุคธราวดีนู่นแหละครับ ตอนนี้ก็เป็นวัดมีวัดอยู่ข้างๆครับผม ข้างหน้านี่แหละครับจะถึงแล้ว
เหมือนพิมพ์เหมือนของหลวงปู่
ครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับ โบราณสถาน หมายเลข8ครับของวัดคูบัว ครับผม วัดนี้จะอยู่ติดวัดคูบัวอยู่ตรงข้าม เทศบาลอนามัยนี่แหละฮะ เศษซากตรงนี้ พุทธศตวรรษที่13นั่นแหละครับ13 15ยุคธราวดีนู่นแหละ ที่นี่เขาขุดค้นแล้วฮะขุด เนี่ยฮะแต่ก่อนก็เป็นเนินดินสมัยก่อน ขุดออกมาก็เห็นเศษซาก ประมาณนี้ฮะ มีอีกหลายจุดครับ ที่นี่เป็นเมืองคูบัวเมืองเก่า เดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ ถึงแล้วครับเมืองโบราณคูบัว นี่ก็เก่าแก่แล้วครับเขามีตลาด ถามพี่เขาแล้ว เปิดเสาร์อาทิตย์ครับที่นี่ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้ผมมาวันธรรมดามาทำงาน ที่นี่เป็นโบราณสถานเก่าแก่ครับเก่าแก่มากๆครับผม เนี่ยโบราณสถานที่ขุดพบนี่อยู่ที่วัดโขลงครับเป็นคูบัว เป็นเมืองคูบัวนี่แหละ นี่หมายเลข18เมื่อกี้ผมแวะ ตรงนั้นหมายเลข8เก่าแก่มากครับ ที่นี่ สังเกตนะขุดลงไปลึกครับ เมืองโบราณสก่อนเนี่ย ไอ้ตรงจุดนี้ก็คือ อาจารย์เรนนี่หรือใครเนี่ยเขาก็บอกไม่ให้ขึ้นนะครับ มันจะมีสิ่งที่ไม่ดี ติดตัวเราไปครับตรงเนี้ย แต่นักท่องเที่ยวก็ขึ้นกันครับเห็นรอยอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ส่วนลุงออสเราก็อ่านประวัติครับผม ลุงออสก็สนใจกุคูบัวอย่างเดียวครับ ใหญ่โตมากครับที่นี่แค่ฐานนะครับเนี่ยแค่ฐาน ถ้านึกถึงก็นู่นเลยฮะสีเทพอะไรนะประมาณนั้นแหละ
ลักษณะ โบราณสถานศิลปะ
ศิลปะสมัยไหนครับ ยุคธราวดี
ศิลปะเดียวกับ เมืองศรีเทพ
เมืองศรีเทพครับคล้ายๆกันครับเนี่ยผมก็เลยนึกถึงเมืองศรีเทพเลยครับเนี่ย ปูนที่ก่อขึ้นไปเนี่ยฮะที่ศรีเทพ เขาคางนอกฮะที่เขาคางนอกใหญ่โตอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ปัจจุบันนี้ก็ทางโบราณสถานที่คูบัวนี่ก็ห้ามขึ้นครับเนี่ยห้ามขึ้นไป ครับ การขุดค้นก็ขุดลงมาลึกครับ สูงฮะดูลุงออสฮะ ตัวนิ้วเดียวครับดูสูงมาก เนี่ยฮะ มีร่องรอยแต่ปูนปั้นไม่เหลือแล้วสมัยก่อนน่าจะเป็น ลายปูนปั้นต่างๆ
เขานั่นไปแล้ว
สูงใหญ่มากครับ
เขาเอาไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ที่ขุดเจอ
อ๋อ ปูนปั้นที่เจอ
ทุกอย่างเขาที่เป็น พระพุทธรูป
ตรงนี้ก็อยู่หลังวัดโขลงนี่ครับวัดก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับด้านหน้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู มันขุดค้นพบหลายแห่งครับ อันนี้หมายเลข18นี่ใหญ่
ใหญ่สุดแล้ว
ถือว่าใหญ่สุดครับใหญ่ที่สุด ในบรรดาที่ขุดค้นครับ แต่ก่อนก็เป็นเนินดิน สูงนู่นนะครับเนินดินสูง
โอ้คุณตีเราที่งามเลยวะ
เพื่อนๆสังเกตนะครับดู นี่ฮะ ไม่ใช่เรียงอิฐเฉยๆนะครับเป็น ทำอิฐให้มันเรียบด้วยฮะ นี่ฮะ ส่วนนี้จะเรียบ ส่วนมุม แล้วก็น่าจะฉาบด้วยปูนอีกทีนึง สูงจากนี้ไปก็ประมาณ5 เมตร 6 เมตรนะครับ ใหญ่โตเลยครับเนี่ย นี่ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงตลาดเนี่ย เป็นตลาด อุ่นไอดินเนี่ยเมืองโบราณคูบัว มันธรรมดาก็ไม่มีอะไรครับ ครับ กาดวิถีชุมชน เปิดเสาร์อาทิตย์ครับ ของกินอร่อยอร่อยก็ที่นี่เลย แต่วันนี้ไม่เปิด ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ไม่มีอะไรครับ ครับ ตลาดปิดครับ เปิดเฉพาะ เสาร์อาทิตย์ครับ ดูร้านค้าก็เป็นหลายร้อยร้านฮะ ของกินอร่อยอร่อยก็รวมที่นี่ฮะ จุดเช็คอินครับเมืองโบราณคูบัว นั่งถ่ายรูป นี่ฮะตรงตลาด มีพระพุทธรูปใหญ่ฮะตรง นี่ฮะ องค์ใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าตลาด ตรงสถาน โบราณคูบัวนี่ครับ ที่นี่ก็คือวัดโขลงครับ สุวรรณคีรีครับผม นี่ฮะ ก็มี โซนนี้ก็เป็น ขายวัตถุมงคลอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่า วันนี้ไม่มีใครครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ใต้ ฐานพระพุทธรูปครับ ด้านในนี่ครับ พระพุทธศรีสุวรรณคี ภูมิสุวรรณภูมิ ใต้ฐาน พระพุทธรูปนี่ก็เย็นสบายครับข้างใน ลุงออสก็เอาจนครบแล้วครับทุกจุดครับ เนี่ย ปิดทองได้ด้วยนะครับที่นี่
ยัง
สังเกตศิลปะนะครับ
สังกาเนนะ
จะเป็นปรางสมาธิครับ
สุวรรณ อภิปูชยามิ
พระพุทธศรีสุวรรณภูมิครับ
เอเตนะสัจจวัชเชนะมหาเตโช
ตรงข้างพระพุทธรูปวัดโขงนี่ก็เป็นจิปาถะ สถาน บ้านคูบัวนะครับผม เป็นเก็บ เหมือนพิพิธภัณฑ์นะฮะที่นี่ ของใช้หรืออะไร เห็นว่าเปิดนะครับข้างบน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูฮะ สร้างก็รากฐานเดิมก็เป็นอิฐเก่าอะไรนี่ฮะตรงเนี้ย จะเป็นโบราณสถานเก่า ลองขึ้นไปดูครับ ช่วงนี้ปิดครับ ไม่ได้เปิดให้เข้าชม จังหวะไม่ดีครับ นี่ครับ ทางเข้าไปตลาด พิถีชุมชนคูบัวครับ ที่จอดรถเยอะแยะครับที่นี่ สะดวกสบาย มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย